ตอนนี้ทาง YouTube ของเรามีแฟนเพจให้ทุกคนมากดติดตามกันแล้วนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะ ใครมีอะไรสอบถามได้เลย ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับแมพ Dragon Adventure กับอีเวนต์อีสเตอร์ เรามาถึงในวันที่ 4 กันแล้วกับประตูที่ 4 นะ ถามว่าประตูที่ 4 เนี้ยมันต้องทำยังไง คือมันต้องใช้เพื่อนในเซิร์ฟหลายๆคนในการกดเสียงคำรามอย่างเงี้ยแต่อันนี้เหมือนว่ามีคนมาคำรามไว้แล้วนะ ก็เลยแบบ มันก็เลยเปิดให้เรามาไม่ทัน ก็เข้าไปเอาไข่ได้เลยตามสะดวก ปึ๊บ นี่ ก็ อันนี้ก็น่าจะเป็น puzzle ถัดไปของวันพรุ่งนี้นะ ก็อย่าลืมมากัน ก็เดี๋ยวน่าจะเป็นเกี่ยวกับการหักเหของแสง เนี่ย อันนี้เรายังทำอะไรไม่ได้ โอเค ก็ให้ดูไว้ก่อนนะ ก็เหมือนน่าจะให้แก้ปริศนานะ ให้เอาแสงมาไว้ตรงนี้นะมั้ง <laughs> หรือว่าจุดไฟให้หมดก็ไม่รู้นะ เพราะว่าบางจุดก็คือไฟไม่ขึ้น ก็ <laughs> เดาๆไว้ก่อน <laughs> เดาไว้เผื่อวันพรุ่งนี้ อ้าวใครสปอน ออกไปไม่ได้ช่างมัน ก็เดี๋ยว ก็วันนี้ก็มาบอกเรื่องเปิดประตูของประตูที่ 4 เฉยๆ ก็สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ส่งต่อให้กับเพื่อนๆด้วยนะ แล้วก็ไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบาย